คนไหนคนไทยจะรู้ได้ไง คราวนี้เราได้รู้แน่ ด้วยระบบจับคู่และการค้นหาทีมแบบใหม่ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆไปที่ตั้งค่า และเลือกเป็นภาษาไทย ทำไมถึงต้องตั้งค่าแบบนี้ ก็เพราะการเลือกภาษาพื้นฐานนี่แหละ ที่จะเกี่ยวพันกับระบบใหม่ของเรา ถ้าเพื่อนๆตั้งเป็นภาษาไทยแล้ว ดูที่หน้าล็อบบี้จะมี ยู ไอ ใหม่ที่ชื่อว่า ทีมภาษาเดียวกัน ให้เพื่อนๆกดเปิด แล้วกดเล่นเกม ทางระบบจะจัดการจับคู่กับผู้เล่นอื่นๆ ที่เปิดใช้ฟังก์ชันภาษาไทยเช่นเดียวกับเพื่อนๆ ให้มาอยู่ทีมเดียวกันในเกม ที่น่ารอโดดภายในแผนที่ แต่ถ้าระบบใหม่นี้ไม่สามารถจับคู่ให้เพื่อนๆได้ ระบบจะมีข้อความแจ้งเตือนบอก แต่เพื่อนๆ ก็จะยังคงเข้าไปในเกมที่น่ารอโดดได้เช่นเดิม แต่คนที่อยู่ในทีมอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ตั้งค่าภาษาเดียวกันกับที่เพื่อนๆตั้งไว้ การค้นหาทีมก็เช่นเดียวกันกับการจับคู่ในเกม ให้เพื่อนๆกด ยู ไอ Radar นี้ ทางระบบจะจับคู่ทีมผู้เล่นที่ตั้งค่าเป็นภาษาไทยเช่นเดียวกัน เพียงเท่านี้การโดดลงสู่สนามรบ ก็จะมีคนบ้านเดียวกันลงบู๊อยู่รอบกายแล้ว มันอุ่นใจใช่ไหมล่ะ <laughs>
ฮะ ฮะ ใช่ ใช่ไหม
สวัสดี คราฟตัน